สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์ และวันนี้เราก็จะมาบอกข้อดีข้อเสีย ของจูชิงบวกทางลับ ข้อ ก่อนอื่นเราจะมาทำการรู้จัก วิธีการใช้จูชิงบวกทางลับ ซึ่ง แหวนที่ต้องใช้ หลักๆเลย ล็อกเอาไว้นั่นก็คือ วงแหวนวิญญาณที่สี่สายนก ซึ่งวงแหวนวิญซึ่งวงแหวนวงนี้จะเป็นการทำให้จูชิง ตีหมู่ ซึ่ง ซึ่ง ข้อเสียก็คือ ถ้าจูชิงถ้าจูชิงโดน โดนเปิดโดนแบบเขาเรียกว่า โดนสตัน ภายใน turn แรก หรือว่าคนใดใน คนใดใน combo โดนโดน stun การ การที่จะชนะมันก็เป็นเรื่องยาก หรือเรียกอีกอย่างก็คือ ไม่มีโอกาสจะชนะเลย ทีมจูชิงหมวกถังว่าเป็นทีม เน้นจบไว นะครับ ซึ่ง จบไปยังไงเราจะมาดูกันครับ ซึ่ง ดูความต่างของพลังนะครับ ทีมผม พลังแค่สามหมื่นเก้า สามแสนเก้าส่วนทีมเขาพลังเก้าแสนกว่า ซึ่ง เรามาดูความแตกต่าง ของ พลังมันจะมีผลหรือไม่ ดูนะครับ ขั้นแรกใต้มูไฟแท้จริงไม่จำเป็นต้องเข้าทีมหรอก สิ่งสำคัญก็คือ จูชิง กับหลงหลง มูไฟนี้เอามาสตันเฉยๆนะ ส่วนหลงหลงเปิดบัฟหมู่ก่อนขั้นแรก ซึ่งที่บอกเปิดบัฟหมู่ก่อนก็เพราะ เมื่อเซียงเซียงโอน turn มาให้ จูชิง หลงหลงจะสามารถ buff ได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันจะทำให้ damage ของ จูชิงแรงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ดูนะครับความต่างของพลัง ซึ่ง อย่าตีตัวที่มีสัญลักษณ์พันคน เพราะว่าถ้าตีตัวนั้นมันจะเป็นการโจมตีเดี่ยว แต่ถ้าตีตัวอื่นมันจะเป็นการโจมตีหมู่ดูนะครับ พลังต่างกันเก้าพลังต่างกันหกแสน ก็ยังชนะได้ แต่มีข้อเสียนะครับ ถ้าเจอหัวอู่ทีมนี้จะเล่นไม่ได้ แต่หัวอู่ของคนนี้ก็คือเขาเล่นเป็นหัวอู่ แบบไม่ค่อยได้เร็วมาก เป็นวงแหวนสายสอง ไม่ใช่วงแหวนสาย หนึ่ง ซึ่งหัวอู่ถ้าเล่นวงแหวนที่สองสายหนึ่ง จะสามารถเปิดก่อนทีมเราได้ ซึ่งนั้นถ้าเขาสตัน ซึ่ง หัวอู่เปิด turn แรกจะสามารถ stun เราได้ ดังนั้น มีโอกาสที่ จุ คนใด คนใดคนหนึ่งหรือไม่ก็ทั้ง combo เลยโดน stun ซึ่งทีมนี้จะแนะนำในห้ามเอาลง พี วี พี เพราะเอาลง พี วี พี ยังไงก็โดน stun เพราะส่วนใหญ่จะมีแต่คนเล่นหัวอู่กัน ซึ่งผมก็ไม่มีหัวอู่และก็วนไฟ จึงเล่น combo นี้ แต่ combo นี้ถามว่า ข้อเสียมัน ข้อดีมันเยอะมากไหม มันก็เยอะมาก มันเหมือนกับการใช้ข้อดีมากลบข้อเสียไปหมดเลย ซึ่ง จูชิงถ้าให้แนะนำนะครับ พยายามเอาวงแหวนที่อายุเยอะๆใส่ใน วงแหวนสายนก แล้วก็ให้ดาวจูชิงเยอะ อย่างน้อยสองดาวแดง ถึงจะเล่นได้ดี เพราะว่า เมื่อ วงแหวนห้าหมื่นบี หนึ่งอะไร damage หมู่จะกระตุ้นพันคูณจะทำให้ทวีคูณ วิญญาณจารย์สายโจมตีว่องไว ซึ่งมันจะเทียบเท่ากับว่า ถ้าทีมตรงข้ามมีสายโจมตีว่องไวอย่างเอ้อหลง หรือจูชิงหรือเสี่ยวเย่ คุณจะทำ damage ได้ถึงสองเท่า ซึ่งมันจะแรงมากๆ ซึ่ง แต่ ทีมนี้ก็มีข้อเสียหนึ่งเลย ต้องมีพายุเข็มดอกสาลี่ ซึ่งเป็นอาวุธที่ออกยากมากๆ และสำหรับคลิปนี้เราก็จบกันเพียงเท่านี้ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย